วันนี้มาบอกเคล็ดลับลดผิวหมองคล้ำด้วย Hada Labo ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ลักใช้น้ำตบตัวนี้เลย เป็นน้ำตบตัวสีน้ำเงินจาก Hada Labo วิธีใช้ง่ายๆค่ะ นี่เทลงบนฝ่ามือนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ ทาลงบนผิวค่ะ ตบลงบนผิวเลยนะคะ ให้ทั่วผิวหน้าค่ะ เขาจะช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ เพราะว่ามีกรด Tranexamic Acid นะคะ แล้วก็มีวิตามินซีด้วย สองของลักนะคะ นี่ลักเลือก Whitening Perfect Gel ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อของเขาจะเป็นเจล แล้วก็ซึมลงผิวได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะ เย็นเบาสบายผิวมากๆเลย เขาจะช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ